สาธุเจ้า ตึงองค์เก่าองค์ใหม่ องค์ใหญ่และองค์น้อย เป็นตี้เสร็จเรียบร้อย แต่ยังบ่สมบูรณ์เตื้อนะครับ ยังหลายขั้นตอนอยู่ ตอนนี้เฮาจะได้กราบอาราธนานิมนต์หลวงพ่อท่านพระครูวิสารบุญยสถิต เจ้าคณะอำเภอดอยหลวง เจ้าอารามาธิปติ วัดหนองอ้อ ได้เป็นองค์ดับเตียนใจ ดับตุ๊กข์ ดับโศก ได้กำใบพลู จุ่มน้ำบาตรทั้งสองแก่น แล้วอธิษฐานดับเตียนใจ พระเจ้าพระสงฆ์ตึงมวล จะได้สวดคาถาดับเตียนใจ ณ บัดนี้
Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, yathā dīpo ca nibbuto.
สาธุ หลวงพ่อได้อธิษฐานดับเตียนใจเป็นตี้เรียบร้อย ดับเตียนพุทธวิปัสสี มงคลซ้าย มงคลขวานะครับ เอานางตี้เอาข้าวมธุปายาส เอามานั่งลงตังหน้าหั้นนะครับเน้อ นั่งลงหื้อเป็นแถวเป็นแนว ตะกี้ตุ๊เจ้าบอกว่ามาตังปี้นเนี่ยมัน อันนี้อยู่ไปตังเนี้ยว่ะ พัดตัดสินนะครับ มันบ่ฟังกำนะ เจื้ออุ้ยนี่ เอาเข้ามาใกล้ๆ ไอ้เข้ามาแหม เข้ามาตังหลังมันมีตี้นั่งเตื้อ เข้ามาแหม อ้าว นั่งมันได้ ป้อแม่มาตังข้างไม่ได้เนอะ สองข้างได้ ตังข้างได้ครับ ปอเนอะ แม่ไปเข้าใกล้ตุ๊เจ้าล้ำ ปอก่อนหยุด อันนั้นก็แก่ลงไปเนาะ ตังข้าง ตังข้างไม่ได้ ตังข้าง มีตี้นั่งก็
นี่นะ พิธีประเพณีนะครับ ที่สืบทอดต่อกันมายาวนานนะครับ การถวายนะครับ ข้าวนะครับ ให้กับ
ตั้งใจก่อนครับเนอะ
องค์พระพุทธเจ้านะครับ
Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ Taṃ paṇamāmi saṅghaṃ, taṃ paṇamāmi mahācetiyaṃ, taṃ paṇamāmi mahābodhirukkhaṃ. Suṇantu devā varājānāgā indā ca brahmā yamā lokapālā dharaṇī ca buddhā sirimābhiṭhānaṃ avasāragā mātā pitā pupphakārā devā ekuṇā paññā sappiṇḍetānaṃ sabbabyañjanātānaṃ sahatthakattānaṃ sahatthūpapupphalājadīvatthukāraṃ varatanaseṭṭhe tasmā tumhehi anumodamānā. Sādhu okāsa ข้าแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตนเป็นเก๊าเป็นประธาน บำเพ็งโพธิญาณนับได้สี่อสงไขย ปายแสนมหากัป จึงได้ทราชพญาสัพพัญญูตญาณเหนือแท่นแก้วแตบเก๊าไม้มหาโพธิรุกขาในวันเดือนวิสาขะเป็ง บ่กล้ากาดแก้วได้ผาแปแล้วยังหมู่กิเลสมาร มีพระขันธสันดานประกอบด้วยมหากรุณาธิคุณเป็นอนันตาหาที่สุดบ่ได้ ในกาลบัดนี้ก็เป็นวันดี ดิถีอันวิเศษ เหตุว่าขึ้น 14 ค่ำเดือน 3 เหนือ ก็ได้มาจุจอดรอดเถิงเถิงตองแก่ตังสมณะศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ทั้งภายในและภายนอก ภายในหมายมีเจ้าสมณะศรัทธา และมูลศรัทธาจุตนจุองค์ ก็บ่ละเสียยังตำนองของแห่งอริยสัปปุริสะเจ้าตังหลาย ฝูงอันเป็นแล้วเมื่อก่อนบ่หื้อผ่อนให้เสีย จึงมีเอกสันทะสมัครสมานสามัคคีพร้อมเพรียงกัน ได้ตกแต่งแป๋งพร้อมน้อมนำมายังข้าวภิกขาหารสัพพะพยัญชนะตานและขาทนียตานตังหลาย หมายมีข้าวมธุปายาส 49 โกฏฐาก เพื่อจะขออังคาถวายปู๋จาของว่าตานว่าสันนั้นแต๊ดีหลี ขอองค์พระมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีธรรมเมตตามหากรุณา ปฏิกหารับเอายังข้าวตอกดอกไม้น้ำเตียนและภิกขาหารตานแห่งผู้ข้าตังหลายในกาลบัดนี้ ยามนี้เตี้ยงแต๊ดีหลี ด้วยเตจะคุณตานตังหลายมวลฝูงนี้ ขอหื้อจึงเกิดเป็นปรโมปกตุอุปนิสัย เป็นปัจจัยค้ำจู แก่ผู้ข้าตังหลายในภวชาตินี้ ตราบต่อเต้าเวียงแก้วยอดมหานิรพานนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี ต๋ามด้วยดังผู้ข้าจะได้วางเวรเกณฑ์ต๋ามบาทบาลีว่า สาธุ โอกาสะ มะยัง ภันเต อิมานิ เอกุณาปัญญาสะ ปิณฑิตานิ สะพยัญชนานิ นารสะสัมปันนานิ สะโหทะกานิ สหะทูปะปุพพาราชาธิวัตถุกานิ อนันตาธิกุณา ลังกาธิปติมันติตัสสะ ติณณัง รัตนานัง สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ มหาเจติ
เกณฑ์บนแต้นแก้ว ส่งต่อหื้อคณะกรรมการป้อจาย เอาไปเกณฑ์แต้นแก้วตี้ข้าพเจ้า ลุกเลย ส่วนศรัทธาแม่ญิงโดยตี้ก๋ำพานออกง่ายลุกง่ายนะครับ
นะครับ เป็นพิธีการถวายข้าวมธุปายาสนะครับ ถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ
ครับเนอะ พระธาตุ
เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันตี้ในวัดเฮานี่นะครับเนอะ พระธาตุโดยก็ได้นะครับเนอะ ได้นะครับเนอะ พระเจ้าตังลุ่มมีนะครับเนอะ ศาลาน้อยใหญ่นะครับ สำหรับกำเดียวนะครับ จะได้อ่านรายจื้อรายนามเจ้าภาพ เจ้าศรัทธา
นางสุชาดาเนอะ นางสุชาดาไปถวายพระเลยเนาะ ลูกๆ มา ลุก ลุก ลูก ลูก ลุกถวายพระพุทธนะ
เกณฑ์โต๊ะนี่ก็ได้ครับ โต๊ะขาวนี่เนอะ โต๊ะขาวนี่ โต๊ะนี่พระเจ้าใหม่นี่เนอะ